โอเคครับวันนี้ คุณนิวไม่อยู่นะครับ <laughs> เจ้าของร้านไม่อยู่คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาทำกาแฟนะครับว่ากาแฟเนี่ยว่าจะ ว่าจะทำกาแฟนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับก็คือโดยเป้าหมายเนี่ยก็คือว่า เราจะทำให้กาแฟมันเป็นสอง layer นะครับ layer แรกเนี่ยก็คือ layer ข้างบนสุดเนี่ยจะเป็นกาแฟ layer ที่สอง layer ข้างบนสุดเป็นกาแฟ layer ด้านล่างเนี่ยจะเป็นนมนะครับเราจะแบ่งทำให้แบ่งเป็นสอง layer เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ <laughs> โอเคครับคราวนี้เนี่ยโดยอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับนี่นี่ นี่อย่างแรกอย่างเราจะต้องมีนมครับเพราะว่าเราต้องทำต้องการทำสอง layer ใช่ไหม layer แรกก็คืออันแรกนะครับคือนมนะครับอันที่สองคือ นมผสมเจ้าของร้านไม่อยู่ครับเราอยากทำอะไรก็ทำ <laughs> นะอันนี้ก็คือนมผสมนะครับอันที่สามคือนี่ น้ำตาลนะครับน้ำตาลอ่าคราวนี้ เห็นเขาเราก็ ดูใน YouTube นะเขาก็เลยบอกว่า มันมี มันมีแท็กติกอย่างหนึ่งก็คือเขาบอกว่า เราต้องรู้เรื่องเราต้องรู้เรื่องมวลซะก่อนเออเราต้องรู้เรื่องมวลว่า นมเนี่ยกับน้ำน้ำนมน้ำเชื่อมแล้วก็ นมข้นหวานเนี่ยมีน้ำหนักมากกว่าน้ำอ่ามีน้ำหนักมากกว่าน้ำหมายความว่ามันมีน้ำหนักมากกว่ากาแฟฉะนั้นถ้าเราอยากทำให้เป็นสอง layer เราก็ต้องผสมพวกนี้ให้เสร็จก่อน แล้วเราก็ค่อย แล้วเราค่อยเทมันลงไปก่อนหลังจากนั้นค่อยเอากาแฟเทสุดท้ายมันก็จะได้เป็นสอง layer อ่ะเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูครับว่า เราจะผสมมันยังไงโอเค นี่ นี่ นี่นะครับเราก็เอาเราก็ข้างในนี้มันจะมีนม อ่าแล้วก็น้ำเชื่อมนะครับหรือน้ำตาลแล้วมันก็จะมีไอ้นมข้นหวานนะครับคราวนี้เราจะผสมคน นี่ เอ้ย ผมบอกเลยว่าสูตรผมจำไม่ได้หรอก <laughs> แต่ผมรู้ว่าผมเป็นคนกินหวานฉะนั้นก็อ่า ก็เอากะว่ามันหวานอ่ะ <laughs> โอเคครับ โอเคน่าจะได้แล้วมั้ง โอเคครับ พอเราผสมนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะสกัดกาแฟนะครับอ่า กาแฟเนี่ยผมเป็นคนกินกาแฟที่แบบ เขาเรียกอะไรนะ ผมเป็นคนกินกาแฟสองช็อตอ่ะงั้นเราก็จะสกัดกาแฟสองช็อต แถม โอเค อ่า คราวนี้นะครับเราได้นี่กาแฟแล้วนะนี่เราได้กาแฟแล้ว หอมนะ <laughs> คราวนี้พอเราได้กาแฟเสร็จปุ๊บเนี่ย เห็นเขาบอกว่าเราต้องเขี่ยซะก่อนเราต้องเขี่ยกาแฟก่อนนะครับอ่าแล้วก็เขี่ยหน่อย ปกตินะ ปกติผมจะเห็นเขาแบบอะไรนะเขาบอกให้ทุบๆอ่าเคาะเคาะแต่ผมเคาะไม่เป็นผมก็อย่างนี้เลย กดเข้าไปเลยไม่หกแน่นอน เฮ้ยนี่ไงเฮ้ย นี่มันไม่หกอ่ะไม่รู้เห็นไหมเออแต่มันไม่หกอ่ะอ่า คราวนี้เราก็ จะ tamp tamp ก็คือกดนะครับเอา tamper ดีๆก่อน tamp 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 tamper อ่านี่ tamper นะครับก็คือตัวกดนะครับกดเข้าไป กดกดกด กดอ่า กดแน่นๆนะครับเขาบอกกดพอประมาณนะครับไม่ต้องกดแน่นเยอะ แล้วเราก็ใช้นี่หมุน จริงๆผมก็ไม่รู้เหตุผลนะว่าทำไมต้องหมุน <laughs> โอเค tamp อีกที เดี๋ยวลอง tamp อีกทีผมว่า tamp เอออันนี้นึงอ่ะโอเค ได้ละ คราวนี้เราจะไปลองว่าเราสกัดออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ อ่าโอเค <laughs> อ่ะโอเคคราวนี้เราก็ได้กาแฟมาละเดี๋ยวคราวนี้เราจะลองดูว่า <laughs> เดี๋ยวผมจะลองเทใส่แก้วดูนะดูว่ามันจะเป็นแบบที่เราคาดหวังไว้ไหม <laughs> อ่ะ เขาบอกว่าอ่าเราคนก่อน โอเค เราก็ น้ำแข็งเริ่มละลายเราก็เทนมไปก่อนนะครับ อืม ประมาณนี้ นี่เทนมไปประมาณนี้ครับคราวนี้อ่า ถึงขั้นตอนสำคัญ <laughs> เราจะมาดูว่า กาแฟมันจะอยู่ด้านบนไหมนะครับเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะทำไงให้เห็นโอเค เฮ้ยมันอยู่บนเก้าอี้ได้นี่หว่า โอเค มาเลยนะ อ่า มันทำให้ มันไอ้นี่ได้ไหม อ่ะ อ่ะคราวนี้เราก็อันนี้นะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอเคหมุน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  โอเคครับอ่ะคราวนี้เนี่ย ผมไปดูใน YouTube มาเขาบอกว่าค่อยๆค่อยๆนี่ ค่อยๆรินกาแฟใส่ช้อนนะครับแล้วมันจะแบ่งสอง layer ดูว่ามันจะเป็นจริงไหมครับเดี๋ยวจะดูทำยังไง ให้เห็นไหมเนี่ย เออผมรู้แล้วรู้แล้ว ปรับไอ้นี่ดีว่า อ่า ค่อยๆลงมาลูกพี่ เออเดี๋ยวทุกวันนี้ติดคำว่าลูกพี่อ่าดูนะครับเอ้ย จริงๆนะถ้าเกิดถ่ายจากด้านบนอ่ะน่าจะสวยกว่านี้นะอ่ะโอเค คราวนี้ก็ เราจะค่อยๆ เทใส่ช้อนแบบนี้นะครับ เห็นไหม ผมจะทำยังไงให้ไม่บังอ่าเทใส่ช้อนแบบนี้ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย นี่ครับเห็นไหมเห็นไหมเอ้ยนี่นี่นี่มันเป็นสอง layer นะครับดูค่อยๆเอ้ย นี่ นะครับมันก็จะเป็นสอง layer แบบนี้นะครับ โอเค โอเคถือว่าภารกิจของเราสำเร็จนะครับเดี๋ยวคราวหน้าผมจะไปไปตวงมาดีๆก่อนว่าทำยังไงให้มันเต็มแก้วพอดีนะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรครับมีแค่นี้แหละ <laughs> มาป่วนร้านเขา ขอบคุณครับบ๊ายบาย